ใช้งานจริง ทดสอบจริง กับกล้อง Sony Alpha 7C II กล้อง Full Frame ไซส์เล็ก แต่ประสิทธิภาพจัดเต็ม มาพร้อมกับฟีเจอร์ AI ใช้งานง่าย โฟกัสนี่ตามจิกเป็นไก่ไม่มีหลุดไม่มีวืด จัดเฟรมให้โดยอัตโนมัติ จดจำใบหน้าก็ทำได้ เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้แต่แดดัน สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับบรรยากาศดีดีโอ้โหบรรยากาศดีๆแบบนี้เราต้องมีสาวสวยมายืนข้างๆด้วยขอเชิญพบกับนางแบบของเราน้องแนน สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
น้องแนนรู้ไหมครับว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคของ AI เลยนะโอ้โหไม่ว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการใดก็ตามแต่ที่เปิดตัวมาในช่วงนี้นะจะต้องพยายามใส่ฟีเจอร์ AI เข้ามาเพื่อให้ทุกคนฮิตกันมากๆกล้องถ่ายรูปก็เช่นกันโดยเฉพาะค่ายคนขยันอย่าง Sony ที่น้องแนนถืออยู่นะครับเขาก็ใส่ฟีเจอร์ AI สำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอเข้ามาด้วยแล้วไม่ใช่เพิ่งใส่นะ
ค่ะ
เขาใส่มาตั้งแต่ตอนเปิดตัวเลยอย่างรุ่นนี้เนี่ย Alpha 7C II เนี่ยมี AI มาตั้งแต่แรกเลยช่วยการถ่ายภาพในหลากหลายรูปแบบหลากหลายสถานการณ์เรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการเลยทีเดียว AI Power ที่อยู่ในกล้อง Sony Alpha 7C II ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำวัตถุจดจำการเคลื่อนไหวของคนสัตว์และสิ่งของได้เป็นอย่างดีมันทำให้เราสามารถถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอบนกล้องตัวนี้นะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นมีความแม่นยำมากขึ้นและเชื่อมั่นในผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้น คลิปนี้นะครับจะไม่ใช่คลิปรีวิว Sony Alpha 7C II ตัวนี้นะครับแต่จะเป็นคลิปทดสอบการใช้งานเราจะสาธิตให้ดูเลยว่ากล้องตัวนี้สามารถใช้งานในสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันได้หรือไม่จะทำได้ดีแค่ไหนโฟกัสแม่นจริงหรือเปล่า AI ฉลาดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ เราจะแบ่งการทดสอบออกเป็น3 Challenge นะครับ Challenge แรกคือเรื่องของ AI Auto Focus Tracking เห็นหลายคนรีวิว Sony Alpha 7C II ตัวนี้นะครับบอกว่า Auto Focus Tracking นี่โอ้โหตามจิกเป็นไก่เลยนี่มันกล้องหรือไก่กันแน่โอ้โหเดี๋ยวมาดูครับว่า Auto Tracking เขาทำได้ดีแค่ไหนนะครับตอนนี้น้องแนนยืนอยู่ด้านโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องแนนเนี่ยเคลื่อนไหวแบบปกติเลยเอาเหมือนแบบคนเดินถ่ายรูปตามธรรมชาตินะครับแต่เรามีอุปสรรคนิดนึงก็คือมีใบไม้ลงมาเป็นโฟกัสนะครับเดี๋ยวดูว่าเขาจะจับโฟกัสและ tracking ได้ดีแค่ไหนเชิญค่ะน้องแนนมาเลย ไปเลยโพสเลยนี่เดินซ้ายเดินขวาได้มาค่ะฟ้าบนี่โอ้โหนี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้โหโฟกัสแม่นมากๆเลย หรือถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ ถ้าแบบหลุดออกไปจากเฟรม แล้วกลับเข้ามา ระบบ Focus Tracking ของเขาจะจดจำและเรียกกลับคืนมาได้เร็วแค่ไหนน้องแนนหายไปจากเฟรมแล้วนะครับน้องแนนเข้ามาจิ๊ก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 นี่โอ้โหโอ้โหเดินเข้าเฟรมมาปุ๊บเจอเลยนะสมมติลงไปด้านล่างลองก้มเลยหลุดเฟรมไปด้านล่างฟ้าบนี่นะครับโผล่ขึ้นมาค่ะจุ๊บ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 โอ้โหได้เลยทันทีโอ้โหโฟกัสได้เร็วมากๆเลยนะครับหรืออีกสถานการณ์หนึ่งสมมุติว่าไกลจนกระทั่งมองไม่เห็นลูกตาถ้าน้องแนนไปอยู่นู่นเลยแล้วเดินมาแต่ไกลเขาจะโฟกัสอะไรถ้าเขามองไม่เห็นลูกตาเรามาดูกันครับน้องแนนมาเลยเดินมาเลยค่ะนี่เห็นไหมฮะผมไล่โฟกัสนะครับโอ้ถ้าอยู่ไกลๆนี่เขาจะโฟกัสที่ตัวเรานะครับเป็น body พอเริ่มใกล้เข้ามาก็จะโฟกัส upper body ครึ่งตัวบนพอเริ่มเข้าระยะนี่จะโฟกัสที่หน้าแล้วก็ลูกตาได้อย่างทันทีเลยนะฮะโอ้โหถือว่าแบ่งลำดับความสำคัญตามระยะของการโฟกัสได้ดีมากๆข้อต่อมาคือถ้าไม่เห็นลูกตาล่ะ ใส่แว่นเลยน้องแนนขาใส่แว่นเลยค่ะปิดลูกตาเลยนี่เรามาดูกันครับ นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวนี่เฮ้ยโอ้โหใส่แว่นก็โฟกัสที่ลูกตาได้ครับเขารู้ด้วยว่าหลังแว่นดำนั้นคือลูกตานะฮะโอ้โหทำได้ด้วยสวมหมวกอะสวมหมวก สมมุติถ้าสวมหมวกอีกปิดบังกันสุดๆไปเลยนะฮะมาเรามาดูว่าเขาจะทำได้ไหมเอ๊ะใบไม้ใกล้ไปหรือเปล่าโอเคนี่โอ้โหยังได้อยู่นะฮะคือเขารู้จักร่างกายของมนุษย์เรานะฮะว่าออกมาเป็นแบบนี้เจ๋งดีอ่ะผมเพิ่มความยากเข้าไปอีกผมเอาผ้ามาบังหน้าน้องเลยนี่ฮะเอาบังเลยค่ะน้องแนนขาบังเลยชุบโอ้โหนี่ฮะถ้าบังมิดเลยจะมองไม่เห็นแต่ถ้าค่อยๆลดลงมานะฮะเดี๋ยวน้องแนนบังไว้ก่อนค่ะค่อยๆลดลงมาค่ะค่อยๆลดลงมานะคะจึ๊บจึ๊บจึ๊บพอเริ่มมีแว่นโผล่เข้ามาในเฟรมเขาจะโฟกัสที่ลูกตาได้ทันทีเลยอันนี้ถือว่า challenge แรกผ่านครับ Auto Focus Tracking ทำได้เร็วจริงๆนี่ทรงผมใหม่ของผมครับ <laughs> Challenge ที่ 2 ครับ เป็นเรื่องของ AI Auto Framing ทุกวันนี้นะครับเราจะมี Content Creator ประเภทที่เป็นสายทำงานคนเดียว เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ ถ่ายวิดีโอนะครับ มีกล้องติดตัวไป 1 ตัว มีขาตั้งกล้อง ความยากลำบากก็คือการเฟรมวิดีโอครับ คุณจะต้องวิ่งไปวิ่งมา โอ้โห กว่าจะทำงานได้แต่ละช็อตเหนื่อยมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณมี Alpha 7C II ตัวนี้เขามีระบบ Auto Framing ที่จะจัดเฟรมให้คุณด้วยพลังของ AI นะครับทำได้แบบง่ายๆเลย คุณแค่เข้าโหมด Shooting แล้วเลือก Auto Framing เปิดเป็น On นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็จัดมุมและสถานที่ของคุณให้เรียบร้อยเป็นกว้างๆเข้าไว้ เขาสามารถเลือกที่จะทำการ crop ได้ด้วยนะ ว่าคุณอยากได้วิดีโอ framing ในระดับไหน จะเป็นกว้าง จะเป็นกลาง จะเป็นแคบ เดี๋ยวผมทำให้ดูทั้ง 3 ขนาด แล้วก็เลือกตั้งค่าได้ด้วยว่านะครับ คุณจะเริ่มต้น Framing ตั้งแต่ขยับเลยหรือตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเฟรมตลอดเวลาเลย จะเป็น auto start หรือจะเป็น when tracking ก็ได้ เดี๋ยวเราลองให้น้องแนนเคลื่อนไหวดูน้องแนนพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะเอาละครับ เดี๋ยวเราจะนี่เราเปิด auto framing ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่แตะกล้องเลย ผมแค่กด record วิดีโอให้ แค่นี้ครับน้องแนน pose เลยค่ะ เหมือนเรามาทำงานคนเดียว จัดเลย นี่นะฮะ ในขณะที่น้องแนนเริ่ม pose ท่านะครับแล้วก็ขยับตำแหน่งไปมาเคลื่อนไหวไปมา ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเข้าหรือออกนะครับ AI ในกล้อง Alpha 7C II ตัวนี้นะครับก็จะทำการวิเคราะห์เฟรมภาพนะครับโฟกัสตัวคนให้ชัด จัดขนาดเฟรมภาพให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็แบ่งความสำคัญของเฟรมภาพนะครับ ไม่ว่าน้องแนนจะขยับไปทางไหน บางทีคนอาจจะอยู่ในซ้ายเฟรม บางทีคนอาจจะอยู่ขวาเฟรม ก็จะทำการ framing ให้อัตโนมัติ แล้วเราสามารถถ่ายซ้ำในหลาย ๆ ขนาดภาพได้ คุณก็เลือกเป็นกว้างชุดหนึ่ง เป็นขนาดกลาง medium ชุดหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็นขนาดแคบชุดหนึ่ง คุณก็จะได้footage วิดีโอที่มีความหลากหลาย เอาไปตัดต่อได้สวย ๆ แบบนี้เลย โอ้โห นี่เหมือนมีตากล้องมายืนประจำกล้องตัวนี้เลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตากล้องที่ชื่อว่า Auto Framing เนี่ยเขา zoom in zoom out ให้เราได้ด้วยนะ คุณสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ ในเมนูที่ชื่อว่า Auto Start When Tracking เขาจะมี 2 speed ให้เลือกก็คือ 15 sec กับ 30 sec ทีนี้นางแบบของเราสามารถ move เข้า move ออกในระยะใกล้ไกล แล้ว AI เนี่ยก็จะทำการ Auto Framing ด้วย แล้วซูมเข้าซูมออกโดยอัตโนมัติให้ด้วย น้องแนนเชิญเลยค่ะ เล่นระยะใกล้ไกลได้เลยค่ะ เดินไปลึกๆได้เลย ไปได้เลยค่ะ ไปลึกๆเลยฟับนี่เห็นไหมฮะนะแล้วก็เดินกลับมาฟับโอ้โห เป็นไงฮะทำได้ขนาดนี้เลยโอ้โหอย่างนี้อีกหน่อย ตากล้องตกงานแน่นอน AI เขาเก่งและฉลาดจริง ๆ Challenge ที่ 3 ครับ เป็นเรื่องของ AI Subject Recognition นะครับ AI ที่อยู่ในกล้อง Sony Alpha 7C II ตัวนี้นอกจากจะรู้จักใบหน้าคนเป็นอย่างดีแล้ว เขายังสามารถที่จะจดจำใบหน้านั้นได้ด้วย เราสามารถเลือกใบหน้าที่ต้องการให้กล้องตัวนี้จดจำได้นะครับทำง่ายๆเลยครับ เราเข้าไปที่เมนูโฟกัสเลือก Subject Recognition นะครับ แล้วก็เลือก Face Memory นะครับ แล้วก็กดบวก เพิ่มหน้าของคนที่เราต้องการจะจดจำเอาไว้ ฟังก์ชันนี้ใช้ในสถานการณ์ที่คุณไปเที่ยวตามที่ต่างๆ แล้วมีผู้คนเยอะแยะมากมาย อาจจะอยู่ในเฟรม คุณกังวลว่ากล้องอาจจะโฟกัสคนอื่น แล้วก็หลุดความสำคัญของตัวคนที่คุณต้องการไป ไม่ต้องห่วงเลยครับ คุณเลือกใบหน้าน้องแนนมาไว้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานลองช่วยกดกล้องตัวนี้นะครับ ถ่ายภาพดู หน้าผมเนี่ยไม่ได้จดจำเอาไว้ เริ่มถ่ายเลยครับ นี่เป็นไงฮะจ้า นี่แล้วถ้าผมมาบังน้องแนนล่ะฮึบฮ่าเฮ้ยอย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะโอ้โห โฟกัสที่น้องแนนคนเดียวเลยนะครับเราสามารถเลือกใบหน้าที่เราต้องการให้กล้องจดจำได้ 6-7 ใบหน้านะครับเขาสามารถ store ได้ 6-7 คนเลยแต่ถ้า 6-7 คนนั้นอยู่ในเฟรมเดียวกันคุณต้องเลือกแล้วครับว่าคุณจะโฟกัสที่ใคร <laughs> แล้วไม่ได้จำได้แค่หน้าคนนะครับกล้องตัวนี้สามารถจดจำสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งของที่เราต้องการได้ด้วยยกตัวอย่างสมมติมีใครสักคนเล่นกับแมวอยู่เป็นแมวตัวที่เราต้องการถ่ายภาพเราก็เลือกให้จดจำหน้าแมวเอาไว้แล้วทีนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามถ่ายออกมาเนี่ยแมวชัดแน่นอน คนที่เล่นกับแมวอยู่ไม่ชัดอันนี้คุณต้องไปเคลียร์กับเขาเอาเองแล้วล่ะ จากการทดสอบทั้ง3 Challenge นะครับกล้อง Sony Alpha 7C II ตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับผ่านทุกการทดสอบเลยด้วยพลังการประมวลผลของชิป AI ที่อยู่ในกล้องตัวนี้นะครับที่ถูกออกแบบมาให้สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมากได้อย่างทันท่วงทีมันทำให้กล้องตัวนี้นะครับรับรู้และเรียนรู้ได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของและวัตถุต่างๆรวมไปถึงเรียนรู้การเคลื่อนไหวของสิ่งเหล่านี้ด้วยยกตัวอย่างถ้ากล้องตัวนี้ประมวลผลภาพการเคลื่อนไหวของคน ข้างใน AI ของเขาเนี่ยเขาจะมองภาพคนเป็นเหมือน skeleton ครับเป็นโครงกระดูก เขาก็จะรู้เลยว่าข้อต่อชิ้นนี้นะจะมีทิศทางในการเคลื่อนไหวได้แบบไหนได้บ้างหรือแม้แต่ส่วนสำคัญที่สุดที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นั่นก็คือส่วนที่เป็นศีรษะส่วนที่เป็นใบหน้าและส่วนที่เป็นลูกตาเขาจะแบ่ง priority ในการโฟกัสนะครับอย่างแม่นยำ3สิ่งนี้ถ้าคุณหันหน้าเข้ากล้องเขาจะโฟกัสที่ดวงตาคุณแล้วจะจิกดวงตาคุณไปตลอดไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนหันซ้ายหันขวาถ้ายังเห็นลูกตาอยู่จะจับลูกตาคุณอย่างแม่นยำจนกระทั่งคุณหันจนเลยไปไม่เห็นลูกตาแล้วนะฮะเขาถึงจะเปลี่ยนมาเป็นโฟกัสใบหน้าเป็น priority ที่2หรือคุณหันหลังไปเลยเขาก็ยังเข้าใจอยู่ว่านี่คือศีรษะของเราหรือหัวของเราแบ่งความสำคัญเป็นแบบนี้ทำให้สามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำมากๆแล้วไม่ได้รู้จักแค่คนนะครับสัตว์ต่างๆก็รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับหมาแมวนี่แยกออกเลยนะครับหรือว่าเป็นสัตว์ทั่วๆไปยกตัวอย่างอย่างเช่นนกโอ้โหนกนี่ยากมากๆสำหรับ AI เลยนะเพราะว่าอะไรนกเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มีคอสั้นคอยาวมีตัวเล็กตัวใหญ่เพราะฉะนั้นการจับแยกชนิดของนกแล้วโฟกัสให้ได้ถูกตำแหน่งของนกแต่ละชนิดแต่ละขนาดก็ยากมากๆแต่ AI ตัวนี้ทำได้หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งของนะครับที่เป็นยานพาหนะรถยนต์รถไฟเครื่องบิน AI ตัวนี้ไม่ได้แค่รู้จักว่านี่คือรถยนต์แล้วก็โฟกัสรถยนต์ให้ชัดมันไม่ได้ทำแค่นั้นครับ มันเข้าใจลักษณะการเคลื่อนไหว ของสิ่งต่างๆด้วย รถยนต์วิ่งมา direction อาจจะแตกต่างกัน แต่เขารู้ว่าถ้ารถยนต์วิ่งมาต้องโฟกัสที่ด้านหน้ารถ จะไปโฟกัสที่ตรงกลางหรือท้ายรถก็ไม่ใช่จุดที่ถูกต้อง เขาทำได้ขนาดนี้แสดงว่าเขาเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ดีมากๆครับ ถ้าจะไม่พูดถึงดีไซน์และสเปคของกล้องตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะตำหนิผมได้ เอาซะหน่อยแล้วกันครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์นะครับ Sony Alpha 7C II ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง full frame ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดและน้ำหนักเบามากๆนะครับ body ของเขาเนี่ยโครงเนี่ยทำจากแมกนีเซียมอลลอยทำให้ตัว body เนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ประมาณ 514 กรัมเท่านั้นเอง พกพาสะดวกทำงานง่าย และเขามีความเป็น weather seal ด้วยนะครับ ปุ่มกดและปุ่มหมุนต่างๆ บนกล้องตัวนี้นะครับ มีการซีลอย่างดี เพื่อป้องกันฝุ่นและความชื้นให้กับกล้องตัวนี้ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมีระบบป้องกันฝุ่น มีการเคลือบป้องกันประจุบน filter optical นะครับ และกลไกเลื่อนเซ็นเซอร์ภาพ ในกรณีที่คุณถอดเปลี่ยนเลนส์เนี่ยนะครับ จะไม่มีฝุ่นดูดติดเข้าไป และมีฟังก์ชัน Shutter when power off ปิดชัตเตอร์เมื่อปิดกล้อง ป้องกันเซ็นเซอร์ภาพจากเศษฝุ่นและละอองในขณะที่คุณเปลี่ยนเลนส์ปรับดีไซน์ grip ให้ใหญ่ขึ้น จับถนัดยิ่งขึ้น ถ้าเทียบกับ Alpha 7C ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เล็กกว่าเดิม แต่จับถือถนัดมือมากขึ้นกว่าเดิม สามารถใช้งานมือเดียวได้สบายมาก มีช่องมองภาพนะครับ เป็น EVF นะครับ เป็น Electronic Viewfinder ภายในเป็นจอ XGA OLED ขนาด 2.36 ล้านพิกเซล มีกำลังขยาย 0.7 เท่า ตั้งค่าอัตราเฟรมใน EVF เป็น 120 เฟรมได้ด้วย หน้าจอแสดงผลเป็นจอ TFT ขนาด 3 นิ้วรองรับทัชสกรีน พลิกจอหมุนได้จัดตำแหน่งเฟรมได้ง่ายขึ้น แบตเตอรี่นะครับ NPFZ 100 ถ่ายรูปได้ 530 รูปต่อแบต 1 ก้อน สเปคที่ทำงานอยู่ในกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ Sony Exmor R CMOS นะครับ ขนาด 33 ล้านพิกเซล มีระบบประมวลผล BIONZ XR ที่เก่งยิ่งขึ้น เพิ่มพลังการประมวลผลทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ มีการไล่ระดับสีที่เป็นธรรมชาติ มีสีสันที่สมจริง Noise ต่ำมาก ๆ คุณภาพดีขึ้น เมนูตอบสนองเร็ว และระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ 5 แกนนะครับ กันสั่นนี่กันสั่นได้ถึง 7 stop เลยทีเดียว เป็นไงครับ ฟีเจอร์ AI ของ Sony Alpha 7C II ตัวนี้นะครับ เห็นแล้วน่าใช้ไหมครับ อยากได้ไว้ใช้งานกันหรือยัง ได้เวลาบอกราคาครับ รุ่นนี้นะครับเขาเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาเฉพาะ body นะครับ 15,990 บาท เชื่อว่าทุกวันนี้ถ้าคุณไปสอบถามตามร้านค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ คุณจะได้โปรโมชั่นหรือว่าราคาที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอน หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง หาซื้อได้ที่ Sony Store ทุกสาขานะครับ และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ซึ่งมีทั่วประเทศเลย หรือจะไปสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์นะครับ ซึ่งมีทั้งเว็บไซต์หรือว่าช่องทางออนไลน์ของร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือจะซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ Sony นะครับ นั่นก็คือ Sony Store ออนไลน์นั่นเอง ถ้าอยากได้กล้องที่มี AI อยู่ในตัว Sony Alpha 7 C2 ตัวนี้เลยครับ